อันนี้พานขันหมากพี่ชายคนโตมาดีกว่า พี่ชายคนโตครับพี่ปัญญา พี่ปัญญา ถือขันหมากนะ แล้วก็พานแหวน พานแหวนใครอยากจะถือครับพานแหวน ให้สาวๆเด็กๆถืออันนี้ฝ่ายเจ้าบ่าวเหรอครับ เอานี้น้องไม่ใช่นะ อันนี้พานเชิญ ยืนอยู่ที่หน้าประตูบ้านเลยนะครับที่นี่เปรียบเหมือนบ้านเจ้าสาวนะครับเอาละครับท่านใดอยากจะถือของอะไรมาหยิบเลยครับโอ้ย เสียบไปเลยครับ อ๋อไม่ได้เสียบไปได้ ต้องสี่คนแล้วต้องสี่คนต้องสี่คน มวยอ้อยขอสี่คน เชิญครับเนี่ยว่างๆหยิบไปเลยครับพานสินสอดพานแหวนหยิบไปเลยครับเบาๆผู้หญิงก็ยกเบาๆผู้ชายเอาหนักๆไป ผู้ชายหนักๆไป มาช่วยยกหน่อยครับ เอาละครับมาเลยครับตามมาเลยครับ